วันนี้ก็มาหลนหมูสับ อืมวันนี้ย่ามาหลนหมูสับ มารับชมกันนะคะ หลนหมูสับ ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าจะมาหลน หลนหมูสับ หลนอยากกินหลนหมูสับ ลองดูสิ ว่าจะอร่อยเหมือนหลนแบบหลนปลาร้าหลนอะไรไหม จะลองหลนหมูสับ ย่า เห็น แล้วอยากกินอ่ะ หลนหมูสับเตรียมเครื่องไว้แล้ว กะทิ หั่น หั่นเครื่องแกงไว้แล้วเนี่ย อันนี้เป็นหอมแดง อันนี้เป็นพริกหยวก แล้วก็มีพริกแดงอยู่หน่อยหนึ่ง ใบมะกรูด ตะไคร้ ตะไคร้ก็เก็บมาจากต้นนี่แหละ หั่น หั่นไว้ สามต้นน่ะ สดเลยอ่ะ เพราะว่า เก็บมาจากต้น ตัดมาที่ปลูกไว้อ่ะ ปลูกใส่กระถางไว้ นี่ย่าก็ จะผัดกะปิหน่อย มีผักอยู่แล้วอ่ะ ก็มีเครื่องแกงแค่นี้เนี่ย หลน ก็เหมือนหลนอ่ะ หลนอะไร หลนเต้าเจี้ยว หลนอะไรทั่วไปนั่นแหละ เหมือนหลนปลาส้มมันเนี่ย ใส่เครื่องเหมือนกัน แต่เปลี่ยนจากปลาส้มเป็นหมูสับ แล้วก็ ใส่เครื่องเทศเหมือนกัน ผัดกะปิให้หอมซะหน่อย ใส่กะปิ มีเสริมมาก็คือกะปินี่แหละ ให้มันหอม นึกอยากกินขึ้นมา ก็เลยว่ามีผักอยู่แล้วไง ผัดกะปิให้หอมกัน เราอยากกินอะไรเราก็ใส่ไป ก็ทำแบบนี้มีเครื่องเทศเยอะไง หมูสับก็แข็งนะ เอาออกจากตู้เย็น หมูสับเราอยาก เราอยากกินเยอะเราก็ทำเยอะ เนี่ยแข็งอยู่เลยอ่ะ เดี๋ยวผัดไปเลย เพราะว่ามันแข็งไง ย่าซื้อมาหลายวันแล้ว ก็ทำเยอะอยู่นะ เราให้ละลายก่อน ทำเยอะอยู่ ใส่เครื่องปรุงไปเลย เดี๋ยวค่อยใส่ เครื่องเทศทีหลัง สูตรก็ ใครอยากกินอะไรก็ใส่ใส่ไป แต่เครื่องเทศต้องมีแบบ หอมแดง ตะไคร้ พริกหยวก แล้วก็ใบมะกรูด แล้วก็ พริกแดง ใส่รสดีไปหน่อย แต่ย่าจะไม่ใส่ส้มมะขาม ย่าจะใส่ มะนาว เพราะว่า ย่า ชอบกินรสมะนาว ใส่น้ำตาลหน่อย น้ำตาลปี๊บ แข็งเลยอะแช่ตู้เย็นไว้ น้ำตาลปี๊บเลยแข็ง ใส่น้ำตาลปี๊บมา ชูรสหน่อยหนึ่งย่าติดชูรส กะทิเราจะใส่ ใส่ยังไงก็ได้ ตามใจเราใส่น้อยใส่มาก แต่ย่าคงใส่มาก เพราะว่าย่าชอบกินกะทิ ย่าชอบกินมันๆ บางคนเขาก็ใส่กะทินิดเดียวไง แล้วแต่คนชอบกะทิ โรยกะทิผัดไปหน่อย พวกหลนเนี่ยย่าชอบกินปลาร้าหลนอะไรเงี้ย อัน ก็เลยจะลองทำเอาหมูสับหลนมั่ง กินกับผัก เดือนหนึ่งย่าไป ไปซื้อโลตัสครั้งหนึ่งอะ ย่าก็จะซื้อผักซื้ออะไรมาใส่ ถุงแช่ตู้เย็นไว้ แล้วก็ซื้อหมู อันนี้ก็เลย หมูสับก็เลยมีก็เลยว่า เรามีเครื่องแกงหมดแล้วไง ผัดให้นี่ก่อนแล้วค่อยใส่ ใส่น้ำมะนาวไปเลยดีมั้ย ย่าชอบกลิ่นมะนาวมากกว่ามะขามเปียก อีกหน่อยไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่ มะนาวแช่ฟิตไว้ไง ย่าจะซื้อมะนาวตอนถูกๆแล้วก็แช่ไว้ เดี๋ยวรอให้ รอให้หมูสับละลายหน่อย ค่อยใส่เครื่องเครื่องเทศ ใส่น้ำปลาหน่อย ให้มันหอม ทำตอนเช้าอ่ะ ทำแต่เช้าเลย เพราะว่าเมื่อคืนย่านอนไม่หลับ ก็เลยทำกับข้าว ทำกับข้าวกินแล้วก็เสร็จแล้วก็ กินข้าวแล้วก็นอนหลับกลางวัน เป็นก้อนอยู่เลย หมูสับสุกง่ายอ่ะ จะทำข้นๆหน่อย เดี๋ยวรอให้หมูละลายหน่อย ก็ละลายแล้ว ย่าก็จะใส่เครื่อง เนี่ย ใส่ตะไคร้ไปก่อน ตะไคร้แล้วก็หอมแดง หอมแดงย่าใส่เยอะหน่อย เพราะย่าชอบกินหอม เป็นหอมแขกนะเนี่ย หอมหัวเล็กไม่มีไง อืม แล้วตอนนี้ก็พริกหยวก ใบมะกรูดเดี๋ยวใส่ทีหลัง พริกหยวก พริกแดง พริกแดงมีสองเม็ดเอง เครื่องมีน้อย พริกหยวกเยอะ เดี๋ยวค่อยใส่ใบมะกรูด ใส่ไปเลยเหอะ ถ้าน้อยเดี๋ยวไปเก็บเอาใหม่ ต้นที่ต้นเก็บมาจากหน้าบ้าน เพราะว่าปลูกไว้ไง ตะไคร้ใบมะกรูดเนี่ยย่าปลูกไว้ เวลาจะทำอะไรแล้วมันหาใช้ยากไง ไม่พอเดี๋ยวไปตัดมาอีกหน่อย ต้องโรยกะทิอีกหน่อยนะ สงสัยจะไม่มันต้องใช้อีกกล่องละ ย่าชอบกินมันๆนะ ไม่มันมันจะไม่อร่อย ไม่หมดเดี๋ยวก็เก็บไปแกง แกงอีกรอบมันกล่องใหญ่อ่ะ อืมกล่องใหญ่มากชาวเกาะคงใส่ไม่หมดหรอก แต่ถ้าไม่ใส่มันจะไม่นี่ไง มันจะน้ำไม่ขาวย่าชอบน้ำขาวๆไง โดยมากย่าชอบ ใช้กะทิกล่อง ย่าไม่ชอบใช้กะทิบิดหรอก มันหาซื้อยากแล้วเดี๋ยวนี้ ใส่อีกหน่อย ต้องให้เดือดอีกหน่อย โอ้ยอีกหน่อยเดียวใส่หมดเลยมีหน่อยเดียวเอง ใส่หมดกองอีก มีหน่อยเดียวอ่ะ กะทิเนี่ยกะไม่ได้หรอก ใครชอบกะทิน้อยก็ไม่ต้องใส่เยอะ ย่าชอบมันนะ ชอบขาวๆอ่ะ เอาไว้คลุกข้าวนั่น พริก พริกแดงจะเผ็ดน้อยไปนะ เดี๋ยวรอเดือดอีกรอบ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วหลนหมูสับ เดี๋ยวตักใส่จะใส่จานใส่ถ้วย กำลังต้มผักอยู่ หลนหมูสับ อร่อยมากเลยค่ะ ก็เสร็จตักใส่จานเรียบร้อยแล้วแล้วก็ผัก มีผักหลายอย่าง ต้มด้วยผักต้มด้วยผักดิบด้วย ย่ามีหลายอย่าง วันนี้คงจะมีแค่นี้แล้วค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ย่าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ